โจรในผ้าเหลือง อาบัติหนักของพระที่เรียกว่าปาราชิก ชาวบ้านเรามักจะเข้าใจเพียงว่าเมื่อพระลักลอบได้เสียกับสีกา คือการร่วมประเวณีหรือพระฆ่าคนตาย นั่นแหละจึงจะขาดจากความเป็นพระ แต่อันที่จริงยังมีภิกษุจำนวนมากต่อมากที่ได้ขาดจากความเป็นพระ เพราะทำผิดศีลข้อปาราชิกในข้อลักทรัพย์ แล้วการลักทรัพย์ที่ว่าต้องมีมูลค่ามากน้อยแค่ไหน ท่านว่าราคาห้ามาศก ที่เรียกว่าหนึ่งบาทของชาวมคธขึ้นไป คิดเป็นราคาทองคำหนักยี่สิบเมล็ดข้าวเปลือก จึงมีผู้ห่มเหลืองที่ขาดจากความเป็นพระไปไม่น้อย เพราะข้อลักทรัพย์ที่ว่านี้ เนื่องด้วยว่าทำแล้วไม่มีใครรู้ ทั้งตนก็ไม่รู้เพราะไม่ศึกษา จึงกลายเป็นโจรปล้นศาสนา ดังเรื่องราวต่อไปนี้ รู้ว่าสิ่งที่ทำลงไปนั้นเป็นบาป ยังกล้าลงมือทำกับสิ่งที่คนเคารพกราบไหว้ ไม่ใช่ไม่รู้ว่าผลแห่งการกระทำขโมยพระเครื่องของวัดนั้นบาปหนาและกรรมจะตามสนอง แต่เพราะถูกกิเลสครอบงำจึงได้กล้าลงมือทำชั่วทำบาป สุดท้ายเวรกรรมมีจริงตามสนองเข้าจนได้ น้าพร้อมอายุ สี่สิบเก้า ปี ได้เล่าถึงอดีตชีวิตที่ทำบาปกับศาสนาว่า แม้เวลาจะล่วงเลยมานานหลายสิบปีแล้ว แต่แกยังจำอดีตที่เกิดขึ้นกับตัวแกได้ เพราะมันเป็นสิ่งที่ต้องจดจำไปตลอดชีวิต แกเผยว่าเคยบวชพระมาแล้วสองพรรษา แต่ยังละกิเลสไม่ได้ไปทำผิดศีลและวินัยจนต้องสึกกลางคัน พระยังถูกมารรบกวนเหมือนคนทั่วไป พระรูปไหนจิตใจอ่อนไหวและไม่มั่นคง รับรองได้ว่าจะต้องเป็นผู้แพ้แก่มารที่มันไม่เคยละเว้นกับใครเลย มีมนุษย์ถูกกิเลสมารครอบงำแล้วหันไปทำบาปสร้างกรรมกลายเป็นตราบาปให้กับตัวเองไปตลอดชีวิต เหมือนที่แกเจอกับวิบากกรรมมาแล้ว เพราะกิเลสนี่แหละมันครอบงำทำให้หลงผิดเดินทางไปสู่ความชั่ว คนที่เคยผ่านการบวชเรียนมาแล้วจะกี่ปีใช่ว่าจะเป็นคนดี ยิ่งรู้มากยิ่งทำบาปทำชั่วมากกว่าคนที่บวชเรียนมาน้อยตัวอย่างของแกเป็นต้น นาพร้อมกล่าวว่าช่วงที่แกบวชพระนั้นได้เทศนาสั่งสอนญาติโยมทำดีอยู่ในศีลธรรม ละเว้นการทำบาปและทำความชั่วมันทำบุญสร้างกุศลสะสมเอาไว้ทั้งชาตินี้และชาติหน้า และจะเทศนาให้ชาวบ้านเดินไปในทางที่ดีเมื่อตายไปจากได้เดินทางไปสู่สวรรค์ชั้นฟ้า ทั้งความดีและบุญที่สะสมไว้นั้นจะหนุนนำผลักดันให้ไปเสวยสุขบนสวรรค์ จักได้รับผลกรรมตามสนองไม่ว่าจะยังมีชีวิตอยู่หรือได้ละสังขารมอดม้วยมรณาไปแล้วก็ตาม บาปและกรรมยังติดตามไปเพื่อส่งผลให้ต้องชดใช้หนี้กรรมหนี้เวร โดยผู้ที่ทำบาปนั้นมักจะลืมคิดนึกไปว่าสิ่งที่ตนกระทำไปนั้นจะจบลงไปและไม่มีผลให้เห็นในชาตินี้ ยังคงลอยหน้าลอยตาเชิดคออยู่ในสังคมได้ ไม่เห็นจะได้รับผลกรรมตามสนองอย่างที่ใครพูดนั่นเป็นความคิดที่ผิดมหันต์ ท่านนงตนว่าอยู่เหนือกฎแห่งกรรมกระนั้นหรือคนประเภทนี้ไม่ช้าจะได้รับกรรมตามสนองไม่พบนี้ก็ชาติหน้า น้าพร้อมได้กล่าวอีกว่าถึงแกจะเคยบวชพระมาถึงสองพรรษาแล้วก็ตาม ยังถูกกิเลสครอบงำให้หลงเดินทางผิดทำบาปจนเป็นเหตุให้แกรับวิบากกรรม ช่วงแกบวชเป็นพระจำพรรษาอยู่ในวัดซึ่งเป็นวัดเก่าแก่มีอายุหลายร้อยปี สร้างขึ้นเมื่อตอนกลางกรุงศรีอยุธยา แต่ได้รับการบูรณปฏิสังขรณ์มาตลอดเพราะวัตถุต่างๆที่ได้ปลูกสร้างขึ้นมาเมื่อหลายร้อยปีย่อมผุพังและชำรุดตามอายุไขซึ่งเหมือนกับคนนี่แหละ และในวัดนี้ก็มีหลายอย่างล้วนแต่มีอายุเก่าแก่จำนวนหนึ่ง และมีสิ่งหนึ่งเป็นพระเครื่องเนื้อผงกับเนื้อชินประดิษฐานอยู่บนกุฏิและในพระอุโบสถ พระเครื่องเหล่านี้ตีเป็นเงินนับมูลค่าไม่ได้แกยังเคยไปหยิบศึกษาดูบ่อยครั้งเพราะเคยเป็นคนขายพระเครื่องมาก่อน ย่อมทราบดีว่าพระเครื่องรุ่นไหนสมัยใดเป็นที่นิยมของเซียนพระแกเคยปล่อยเช่าพระเครื่องกับเซียนพระได้เงินมาหลายแสนบาทแต่เก็บเงินไม่เคยอยู่ได้มาก็จ่ายไป มันเหมือนเป็นเงินมีอาถรรพ์อย่างไรก็บอกไม่ถูก แกเคยหยิบเอาพระเครื่องหลายองค์ไปเซียนพระในเมืองดูเซียนพระชอบใจและขอซื้อให้ราคาแต่ละองค์แพงด้วยเพราะพระเครื่องแต่ละองค์ยังคงสภาพสมบูรณ์มาก แต่แกปฏิเสธที่จะขายให้กับเซียนพระอ้างว่ายังไม่ถึงเวลา ทำเอาเซียนพระต่างก็พากันเสียดายอดได้พระเครื่องนั้น จากนั้นแกได้เอาพระเครื่องมาคืนเพื่อรอโอกาสเหมาะๆเมื่อไรจะขโมยเอาพระเครื่องเหล่านั้นไป ต่อมาเจ้าอาวาสที่ปกครองวัดท่านได้มรณภาพลงยังไม่มีการแต่งตั้งเจ้าอาวาสรูปใหม่ขึ้นมาแทน เพราะต้องรอให้ประชุมเพลิงอดีตเจ้าอาวาสวัดเสียก่อนแกจึงฉวยโอกาสที่ว่างจากเจ้าอาวาสแอบเข้าไปขโมยพระเครื่องเหล่านั้นไปโดยไม่มีใครระแวงว่าแกเป็นคนขโมย อาจจะโยนบาปให้กับพวกหัวขโมยที่แอบเข้ามาในช่วงที่เจ้าอาวาสมรณภาพแกนึกว่ารอดตัวไป ชาวบ้านไม่ได้ระแวงแต่อย่างใด จากผลการกระทำที่แกขโมยพระเครื่องอันเป็นสมบัติของวัดนั่นเอง ทำให้แกได้พบกับชะตากรรมลงโทษ เพราะมีมารทำให้แกลุ่มหลงในกิเลสตัณหาราคะมีสีกาย่องเงียบเข้ามาในกุฏิที่แกนอนยามวิกาล แกไม่กล้าที่จะเอะอะโวยวายจึงต้องปล่อยเลยตามเลยได้เสียกับสีกาคนนั้นทั้งที่ยังห่มผ้าเหลืองถือศีลสองร้อยยี่สิบเอ็ดข้ออยู่ ผิดทั้งวินัยและผิดทั้งศีลธรรมแต่เมื่อล้มตัวทำไปแล้วจะไปเรียกร้องคืนไม่ได้ สุดท้ายสำนึกในความผิดที่มีต่อพระศาสนาจึงได้ตัดสินใจลาสิกขาออกมาทั้งที่เรื่องนี้ยังไม่มีใครเห็นจะมีก็เพียงแกกับสิกาคนนั้นที่รู้แต่ด้วยความละอายต่อบาปกลัวจะทำให้พระศาสนามัวหมองจึงได้โบกมือขอลาเสียเลย ก่อนที่อะไรจะบานปลายมากไปกว่านี้ เมื่อสึกจากพระมาเป็นประชาชนเต็มขั้นแล้วแกกับสีกาก็ยังติดต่อกันอยู่อย่างลับๆสุดท้ายก็มาอยู่กินกันอย่างเปิดเผยให้สังคมเห็นดีกว่าจะเป็นแมวขโมยแอบกินปลาย่าง แม้จะไม่ได้แต่งงานตามประเพณีก็ตามสังคมรับได้เพราะอยู่กินอย่างเปิดเผยถือว่าต่างฝ่ายต่างยินยอมกันเอง น้าพร้อมเล่าว่าแกได้เอาพระเครื่องที่ขโมยจากวัดไปปล่อยให้กับเซียนพระในตลาดมืดได้เงินมาหลายหมื่นบาทโดยที่เมียไม่รู้เรื่องนี้เพราะแกไม่เปิดเผยให้รู้แกนำเงินก้อนนั้นมาลงทุนทำมาหากินต่อยอดให้กับครอบครัว แต่มันก็เหมือนมีเวรกรรมคอยตามมาหลอกหลอน พอเมียตั้งครรภ์ได้ไม่นานก็ต้องแท้งลูกทำให้แกกับเมียได้รับความเสียใจเมียคิดไปว่าเป็นเรื่องของกรรม จึงได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ลูกที่แท้งทุกวันพระ และยังหวังที่จะมีลูกกับแกอีกจะได้มีทายาทไว้สืบสกุลต่อไปในภายภาคหน้า สำหรับแกนั้นเฉยๆไม่คิดอะไรนักปล่อยเรื่องการแท้งลูกของเมียผ่านไปไม่นำเอามาคิดให้รกสมอง แกได้เงินจากการขายพระเครื่องที่ขโมยมาจากวัดไปลงทุนซื้อของใช้เข้าบ้านและเครื่องมือเกษตรกรรม เมียหรือสังคมถามว่าได้เงินมาจากไหนมาซื้อของเหล่านี้มากมาย เพราะมันก็ไม่ใช่เงินจำนวนน้อยๆแกก็โกหกว่าเป็นเงินที่สะสมไว้เมื่อครั้งที่บวชเป็นพระเมียกับชาวบ้านก็พากันเชื่อไม่ระแวงที่มาของเงิน รถอีแตนเครื่องมือทางการเกษตรที่แกซื้อมาใช้งานเพราะต้องขับไปนาที่อยู่ไกลหลายกิโลบางครั้งช่วงเก็บเกี่ยวข้าวจะต้องนอนเฝ้าข้าวที่เกี่ยวไว้มากองที่ลาน เนื่องด้วยว่ามีบ่อยครั้งที่หัวขโมยมาแอบลักลอบขนเอาข้าวเปลือกที่กองไว้ในลานของชาวบ้าน จึงต้องมีการเป็นนอนเฝ้าข้าวไว้ไม่เช่นนั้นข้าวเปลือกมีหวังหมดเกลี้ยงแน่ คืนนั้นอากาศหนาวเย็นแกซุกตัวอยู่ในกระท่อมที่ทำจากฟางข้าวจนไม่หลับไปมาตื่นเอาตอนเช้าตรู่ ปรากฏว่ารถอีแตนที่จอดไว้อันตรธานหายไปเหลือแต่รอยล้อที่ขโมยทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้า แกเสียดายรถอีแตนซึ่งเป็นเครื่องมือทำมาหากินหายไป จึงรีบไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านทราบ มีการเกณฑ์ชาวบ้านช่วยกันติดตามออกหารถของแกแต่ไร้วี่แววที่จะได้พบรถคันนั้น ทำเอาแกถึงกับนั่งซึมพูดอะไรไม่ออกมันเหมือนมีก้อนอะไรมาอดอยู่ในลำคอ เมียต้องมาช่วยปลอบใจให้เลิกคิดถึงเรื่องรถอีแตนที่หายไปทั้งยังบอกว่า มันอาจเป็นกรรมเก่าของเราเมื่อชาติก่อนคงจะเคยไปขโมยของของใครชาตินี้ถึงต้องมาชดใช้กรรมให้กับเขา คำพูดของเมียทำเอาแกถึงกับฉุกคิดไปถึงอดีตที่แกเคยไปขโมยพระเครื่องของวัดไปขาย บัดนี้กรรมได้สนองคืนเมื่อมีขโมยมาลักรถอีแตนของแกไป จึงได้เกิดสำนึกในบาปกรรมที่ทำเอาไว้แกก็เลยเชื่อว่าเวรกรรมนั้นมีจริงแน่นอนนะพร้อมบอกว่ามันเหมือนกงกรรมกงเกวียนนั่นแหละ เมื่อแกเคยขโมยพระเครื่องของวัดไปกรรมก็เลยตามมาสนองคืนมีขโมยมาลักรถอีแตนของแกไปนี่แหละโบราณยังบอกว่ากรรมตามสนอง ทำบาปอะไรเอาไว้มันเหมือนวิบากกรรมที่หวนย้อนกลับมาคืนมาลงโทษแกแต่มันก็สายไปเสียแล้วเพราะรถอีแตนที่แกซื้อมาจากเงินที่ขายพระเครื่องที่แกขโมยเอามาจากวัดไปขายกับเซียนพระ นาพร้อมยกมือขึ้นปาดเหงื่อที่ผุดขึ้นมาทั้งที่อากาศตอนนั้นเย็นสบายก่อนที่แกจะพูดขึ้นว่า บัดนี้แกเชื่อแล้วเรื่องกฎแห่งกรรมว่ามีจริงต่อไปจะไม่ขโมยของของใครอีกต่อไป ส่วนที่เคยทำลงไปนั้นเป็นเพราะความหลงผิดคิดว่าคนอื่นจะไม่รู้ไม่เห็น แต่ที่ไหนได้เวรกรรมจับตาเฝ้ามองดูพฤติกรรมของแกอยู่ตลอดเวลา รอแต่เพียงว่าเมื่อไรจะตามมาสนองที่แกต้องสูญเสียทรัพย์ไป นี่ก็เป็นเพราะกรรมทำดีย่อมได้ดีทำชั่วย่อมได้ชั่ว และสำหรับท่านผู้ฟังที่ต้องการสนับสนุนช่องหลวงตาท่านก็สามารถร่วมเป็นกำลังใจกับทีมงานในการเผยแผ่ธรรมโดยการกดปุ่มสมัครซึ่งอยู่ใกล้ๆกับปุ่มกดติดตามเพื่อรับสิทธิ์ในการชมคลิปใหม่ๆซึ่งจะเปิดให้สมาชิกรับฟังก่อนใคร สุดท้ายนี้ขอให้ท่านเจริญในธรรมสวัสดีครับ